สุขสำบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มซ่องป้าเม้า สบายดีตอนแรงตอนแรง ว่าว่าว่าอะไรเฮ็ด ว่าอะไรเฮ็ดแท้ทำจริงแน่เนี่ย
โอ้ยพี่น้อง
เอ้ย
พาไปหาผู้บ่าว
เอ้ยเอ้ยพี่เอาถุงเสือทำไม หาเอาแต่แต่ปานวล
อุ้ยขาเสียเพิ่นหาหาบ่ได้พี่น้องนี่ได้แนวมาฝากมาตอด
เอ้ยเอาออกแล้วกุญแจหลุดนะเบิ่งเฮาเบิ่งก่อน พาเลาะพาส้มพี่น้องธรรมชาติมื้อนี้ออกมานอกบ้านเด้ สิพามา สิพามาหน้าเบาที่ ปานวลได้เป็นผู้พามานี่ บ่แม่นป้าเม้าเด้
น้องสาวมาหาผู้บ่าว สิมาผู้เดียวเพิ่นก็อายพี่น้อง
โอ้ยอย่ากลัวเด้เอ้ยอย่ากลัวเด้ ถึงใจ โอ้ยไอ้นวล สิได้ผัวก็ย้อนพ่อตู้กับหลานซื้อซื้ออันนี้แหละ อาจารย์ก็สิบ่มีขออ้าง พุ้ยกล้าสมาออกคักแท้อันนี้เอ้ย
งามเนาะ
อืม นี่ได้กล้าสามตาแล้ว พวมกำลังออก เอ้ยคือหอมกินเห็ดปวกแท้
มาโคกมาป่าแบบนี้แล้วมันเป็นธรรมชาติ
โคกโคกป้าเม้ามาเลี้ยงควายตั้งแต่ตอนเป็นสาว นี่สิเลี้ยงผ่านไปนี่ ป้าหมาคือหลายแท้อันนี้ โอ้ยมาคนเดียวบกล้ามาเด้อย่าน ย่านมา ป้าทางพี่น้อง โอ้ย บ่ธรรมดาได้ขวมห่วยขวมห้องแต่ได้นี่สองห่วยผู้เพื่อสิฮอดนี่ ตานวลไปก่อนแล้ว ป้าเมาย่างน้ำหลัง จนเศร้า ย่างมานี่จนเศร้าได้นี่ จากจากห่วยขึ้นมาเนาะห่วยน้อย ไปสิพาส้มปัง หนองปลา มาคือหลายแท้
นายมาเข้ามา
มาคนเดียวบกล้ามาได้ย่านหมานี่
เอาไปใส่นะแม่เลื่อนไปแล้วก็ยังบอกเอาใส่นั่งเสร็จได้มันเย็นดีเนาะ
มาฮอดแล้วค่ะ นี่แม่บอกที่สบายดีแม่บูด
สบายดี
วันนี้มีของมาฝากด้วย
เอ้ยของมาผัก
หนังหนังกับแป๊บหนัง
อันนั้นแรกนี่นะ
หนังเฮากับหนังคือกันนั่นแหละเนาะ
เสียได้เป็นหญ้ากันเนาะ
ผุนผู้ขาต้อย
เลยเอาของมาผ่าก่อน
<laughs> ขาเชียขาเชีย
ขอบอกขอบใจเด้อ
เพื่อเบิ่งดูงามอยู่บ่
ก็สิถือใจดอก
ปานวนก็ใส่มาอีกได้
ต้องข่อยยังใส่มัน
สวัสดีแม่พี่น้อง ย่างมาเว้ย
จอดรถไว้อยู่พูนอยู่ห้องพู
ใส่ได้อีกหรอก
เสื้อ คุ้ม
เสือคุ้มอันเงินพอตู้กับหลานซื้อให้
เออ
ขอบใจเพิ่นในเด้อแม่บูด
ขอบมกขอบใจเด้อให้สุขภาพ้แข็งแรงเด้อ
พอตู
อยู่ดีมีแรง
เอ้ยนะเขาหนังน้ำแม่บุตรนี่ ปานวนกับปานวนกับใส่มาอีกได้
แม่น แม่บุตรเพิ่นก็โซ่หนอดไอ้แหนดได้พี่น้อง
บ่อยากเห็นหุ่งนะ
เอ้าบ่อยากเห็นหงบ่
เพิ่นก็อยากโซ่หนอดแหนดอยู่
ตาพางบ่
มันมัว
ตากับมัวบ่อยากเห็นหง ปะทุ
อัน คันอยู่วางผมหัวผมบ่ฮู้จักเลย
บ่ฮู้ว่าเป็นไผซ้ำบ่
อืมบ่ คันคันได้ยินเสียงปากก็จื้อ
ไผสูบน้ำอยู่
ท้องมี
ใครสูบน้ำ
แม่หนาวเย็นก็เย็นปวดจนบอก
ท้องมีสูบน้ำ
มาฮอดมาฮอดบ่อยู่พี่น้องหน้า มือ
บ่อยู่ก็สบายสิเว้ยพี่น้องเอ้ย
มือนี่สิพาเบิ่ง
เบิ่งกันแหล้ว
ขออนุญาตพาเบิ่งหน่อยเด้อแม่บุตรเด้อ
เบิ่งแล้วแหละ
โอ้ยจะก็พาเราไปเนาะ
จะพาเบิ่งเด้อนี่เด้บนอยู่เนาะไปลุก
เลาะทางไหน
ทางใดก็ได้
เราเบิ่ง เราเบิ่งแถวแถวนี่ละ
บางที่กับพักผ่อนมื้อนี้หลังจากเมื่อยพักเปียมาหลายมื้อ
จริงเหรอ
ก็เลยขออนุญาตพักผ่อนกันเด้อว่าจังมื้อวะ
<laughs>
เลาะทางนี้เด้อ
น้ำก็
เอาไปต้องสิเฮ็ดหยัง
สิมกปลาแดก
มกปลาแดกกินแรงบ่
แม่น
มีดอกกระเจียวอยู่บ่
บ่ได้ อันนี้ก็กกม่วงหากระปู
เพิ่นก็สิ อืม
ไปพุ่นพุ่นเลี้ยนกันนะปลูกไว้
อันนี้บนอยู่พี่น้องบนอยู่อยู่ประจำเลยทั้งแหล่งทั้งผล
แม่นแล้วอยู่ประจำแหละ บ่ได้เขาจะเทือนอนอยู่นี่
อันนี้เห็ดเปิดหับล่มบ่
แม่น
เดี๋ยวน่าจะเย็นให้เอื้อยฮะก่อน
เงือเต้
เอื้อย
มันเหาะ
เอากลับมาบาดเอื้อยพอดใจเนาะก็เลยเนี่ย
<laughs> ขอบใจเด้อ
โดย
อืม
เย็นโพดบ่
มันเย็นโพด
เย็นโพดน้ำก็ บ่น้ำตัวนั้นเขาก็เอาเข่าตัวเสียบเดี๋ยวจนเย็นนะ
นี่แม่บอลอยู่ก็ได้ บ่อยากอันนั้นปานใดแล้วจะขับแน่เฮือนก็ได้บ่ลังใหญ่เนาะ
บ่ที่จะนอนอยู่ไส
พูนเพิ่นนอนอยู่เต็นตาราง
นอนอยู่เต็นเต็นตัวมุนแล้วล่ะ
จะไปนอนอยู่กับต๊อบโพ
แม่น
น่าใส่บ่นอนจัน
พูน
อัน <laughs> บ่บ่ขอเปิดเด้อบ่นอนเด้อบ่ขอบ่ขอ
<laughs> บอสิบอกกับพ่อนะ
ขออนุญาต โคตรอยู่ตัวน้อยผมบ่นอนบ่ที่แม่น
นะ โอ้
อีกอย่างก็สิเข้ามานอนบ้านมาฝนี่โพดนะว่าไกลโพด
งาบ่นอนผู้บ่าวพี่น้อง พูดบ่นอนผู้บ่าว
เฮ็ดบอลอยู่เย็นเพิ่นโอ้ยเฮาข้านเที่ยวเพิ่นว่า
เออ
มื้อเช้าก็เที่ยวออกมื้อแลงเที่ยวเข้า ก็เลยเพิ่นก็นอนอยู่หั่น
บ่าวที่มีน้องชายเด้อ
สบายดี
เดี๋ยวจะพาไปดู
ดี
นี่น้องชายเพิ่น
สบายดีสบายดี
<laughs>
จีเฮ็ดเฟือกน้อยๆเนาะ
เออ
มันดอกบันใหญ่
นี่น้องชาย มาพ่อน้องชายแล้ว เจ้าว่าสิมี เอฟ ซี สนใจอีกปะจัก น้องชายก็โสดได้ว่าสัโสดบ่
โสดโสดโสด
โสด <laughs> เฮ้ยหลานกะหัวใส่ลูกสบายดี
สบายดี
อืม หลานชาย บ่าวนิ้งก็โสดโสด
จีเฮ็ดเฟือก
จีเฮ็ดเพื่อง โอ้ยตอนข่อยมาเลี้ยงควายตะกี้บ่แม่นเที่ยงหลังนี่เนาะแม่บุตร
บ่
เที่ยงหลังน้อยๆเนาะอันน่ะ เตี้ยๆกว่านี้เนาะ บ่าวนิ้งก็อยู่หน้าบ่
แม่น
นอนอยู่พี่
นอนอยู่หน้านอนอยู่หน้าเบิด
โอ้ ทู จักคนนี่
แต่คนมันหลายคนอยู่เด้
จักคนนอนอยู่นี่
สองสี่หาคนนอนอยู่เทิง
ฮะ ห้าคน ป้า นอนหาคน ดอกหำ <laughs> พัดลมเป็นยังคือเป็นอย่างสั้น
มันอันบ่มุนนี่สิแปลงใหม่ มันผืด
โอ้ย มันพังแหละ
มันผืดมันผืด
โอ้ย พัดลมกับพัง
ลมกับฟางเปิดพัดลมลายเปิดพัดลมลายจนพัดลมบาง
มันฮ้อนเนาะ บ่าวนิ้งว่าสิซ่อมเอามันสิซ่อมได้บ่นิ้ง
ได้อยู่
มันฝืด
เอาน้ำมันหยอด
อืม ตัวเดียวนี่พัดลมนะ
เล่นก็ได้
อืม มันฝืดว่าสั่น เอาผ้าเบิ่งผ้าชม บ่ที่นี่ลงไปนอนอยู่ล่างบ่ต้องใส่พัดลมบ่
พัดลมคือการ
ใส่คือกัน มีมีเอื้อยอีกได้ มีเอื้อยนี่สิคุ้นคุ้นเคยกันดีอยู่ เห็นอยู่ในสองป้าเม้าอยู่แล้วเนาะ ทองมีทองมี
ไปเรื่อยๆอยู่เฮ้ย
แม่น วันนี้พาเบิ่งทั่วๆมี
คุณแหละ
เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นเด้
ช้อนกล้วย
พาไปเบิ่งบ้านเบาที่แน่ว่าซั่น มื้อนี้พามาล่ะ <laughs> มื้อนี้พามาแล้วพ่อหนุ่มโสดอีกคน
ขอจะนอนโซ่
พ่อหนุ่มโสดอีกคนนะจ๊ะนะจ๊ะ
ไปดี
นี่ทองม
สูบีน้ำไว้ให้พ่อกับแม่เพิ่นอาบ
น่ะน้ำก็ต้องสูบ บ่บ่ได้ทันใส่ใดเนาะ
ยังบ่ทันได้ใส่ได้
แต่ว่ามี
ไฟดับดูโพดแล้วบ่อยากใส่
บ่คันใส่มันก็ คันใส่นี่ถึงบ่
ถังไหม
เอ้ามันบ่แม่นใส่ใหญ่บ่อันนี้
บ่
เอ้าใส่น้อย เออ ใส่น้อยเนาะ <coughs> มันใส่ได้บ่ได้อันนี้
มันบ่เลิก
อืม
เมตรสิบหกเมตรนึงบ่
อืมคันใส่ได้ต้องถังใหม่ ถ้าใส่เงินลายบ่นี่
ได้ถัง
ไปสูบไว้ให้พ่อกับแม่อาบ
สูบไว้ให้พ่อกับแม่อาบ
อืม ยังใส่น้ำอู้เย็นดีเนาะนั่นนี่
อืม
อู้
เย็นนั่นแหละจะไว้ค่ำนอน
ใส่
นอนนี่กกงิ้วไอ้ค่ำนะ
เพิ่นนอนตะกี้น่ะ
เออมีตูบเพิ่นเด้ข้างกก
อ้ายเราเราบ่ย่านงูยังครบติ
ป่อแล้วบ่ได้มีได้เรานอนก็ได้
อืม
ของเราเห็ดตูบขึ้นเด้
เออเห็ดตูบตะกี้น่ะ
อืม
เออ
มีตูบน้อย
มีตูบน้อยอะค่ำตะกี้บ่
อืม
น้องเฒ่าคำเป็นน้องเฒ่าคำเป็นลูกไส้กกหมู่ เฒ่าคำแล้วก็ท้องมีแล้วก็เฒ่าจันที
กับนิ้ง
แล้วก็เฒ่านิ้ง
นางสิงนางสอย
หกคน มีพี่น้องอยู่หกคนนะ เป็นยังไงพี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ จัดตามคำขอ มื้อนี้มาเอาเสือให้ให้แม่บุตรตัวหนึ่งเสือคลุม เอาเสื้อให้หนึ่งตัวแล้วก็พาเบิ่งพร้อม สูบน้ำมาให้พ่อกับแม่ว่าจ้ะ
มันทำมาให้พ่อกับแม่
สงสัยสิมีแต่คนโสดกองกันอยู่สามคน
มีแต่คนโสด
<laughs> เพิ่นทั้งเวาที่
บ้านนี้มีแต่คนโสด
สิได้ดำก่อนหมู่และนอหน้านี่เนาะ
จัก ขนาดเต็มน้องนะสิได้ดำก่อนอยู่
อืม ปล่อยปลาอยู่ในหนอง
ยังบ่ทันได้ปล่อย
เออบ่ทันได้ปล่อยบ่
ปล่อยแต่ที่แล้วเลยหากย่างอยู่ปลากะ
หัก หักน้ำนะมันตลอดแรงเลยบ่
อ้อ ตลอดแหละ แหลกก็ยังเงินเพียงเงินข้อผู้ได้ยามแหลก
โอ้มันเลิกแห้งปานนั่นบ่
ลึกมันหักทมไปน้ำตะกี้นะแห่งถ่วมหัวยามแหลกนะ
อืมอืม โอ้
อันมันหันทมไปหลายเลย ยังแต่เพียงข้อ
หน้าแบบไม่ได้แต่งตัวเลยวะ
อ่ะสิพาเบิ่งพาชมสามีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปอีก ขออวยใส่ให้พร เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เขาเบิ่งเขาชมจงมีสุขภาพแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ โชคดีมีสุขร่ำรวยร่ำรวยพบกันคลิปต่อไปสบายดี